เข้ามาก็ได้ออกไปมานั่งกับไฟอเนียจันไรริวันใจเยสัพพะทานังสัพพะราบังภวันตุเมรักกันโตรักกันโตรัสมิงภวันตังนังปัจจิมรัสมิงมัสมิงปัจจิมรัสมิงมัสังปานัง วิวันใจเยสัพพะโลกสัพพะโสสัพพะโลกสัพพะสัพพะ
ผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมไอเกมเมอร์อีกเช่นเคยนะฮะและในวันนี้ครับผมก็มาอยู่ใน map หาปุ่ม อี พี ที่ สี่ แล้วนะครับผมถ้าใครยังไม่ดู อี พี หนึ่ง สอง สาม ไปดูย้อนหลังกันได้เลยนะครับผม แล้วก็ อี พี นี้จะเป็นยังไงก็ มารับชมกันได้เลยครับผมผมจะตาถั่วแล้วเนาะหรือว่าไอ้ไข่จะตาถั่วครับผมเอออยู่กับผมมาสี่ อี พี แล้วยังอยู่นะครับผมเออ
ยังไม่ตาย
ยังอยู่ต่อครับผมยังอยู่ต่ออีกแปดปีอีกแปดปียังไม่ออกไปอีกเออคนเนี้ย
ผมไม่ยุ่งนะเรื่องนี้อ่านคนเดียวเลย
<laughs> เอฟ บี ไอ Open Up อ่ะ อ่าขั้นแรกครับในสู่การสี่อีกสี่
ปึ๊บ
อี พี นี้นะครับผมที่ผมหานะครับผมหาจากข้างๆก่อนข้างๆก่อนแล้วไปตรงกลางถ้าข้างๆไม่มีแล้วก็ค่อยไปตรงกลางถ้า
นะครับ บีบจากข้างๆมันให้มันเป็นวงแล้วก็ไปตรงกลาง
ข้างๆมันไม่มีตรงกลางไม่มีก็ด้านบนครับผม ด้านบน เออ
แต่อันนี้ขว้างนะ อันนี้ขว้างนะ
ขว้าง
ขว้าง
ขว้างขว้างไม่ใช่ขว้าง
ไม่เจอละ ว่าง
เจอแล้วเหรอ
เจอละในในรูป
ในรูปนี้
ในรูปนั้นอ่ะ
เนี่ยปุ่มทุกสี่ อี พี ที่ผมเจอมานะอยู่ในรูปแบบนี้ตลอดเลยนะจริงนะนะสามสิบสองครับผม
สามสิบสามเออสามสิบสองโทษโทษโทษ
สามสิบสองไอ้แบบนี้เหมือนเธอเจอแล้วนะ เอ้ยเจอแล้วนี่ไง
อืม
จำได้ ปราบสามสิบสามครับผมไวมากเลยนะจริง
เคยเจอเหรอแบบนี้ เฮ้ย โอ้ โหแต่มันเริ่มกว้างขึ้นยังไงไม่รู้อ่ะ
ดูครับผม
สี่สิบจะกว้างขนาดไหนเนี่ย
ดูนะฮะอันนี้แบบนี้อาจจะ เฮ้ย
เจอแล้วเหรอ
เฮ้ย ขึ้นมาเจอเลย
อะไร
ปักปักไว้ต้นๆเลยอะ
ใช่เหรอ
มามาเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
อ๋อ
นี่นี่นี่ดูดูดูเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง นู่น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 ขึ้นพี่ขึ้นมาทางนี้ไม่เจอเลย
โอ้
อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะผมไม่ได้
ครับ
ยก เดี๋ยววะ โอ้โอ้ยโอ้โห
เออมาถึงตกน้ำเลย
เลเวลที่หก ผมไม่ได้ยกเล่นนะผมยังไม่เคยเล่นนะเออ
อุ้ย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 
ลงไปทำอะไรลงไปทำอะไร
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อี พี แล้วแล้วก็เป็นงี้แหละ อี พี นี้ก็เป็นอีกอ่ะ
ลงไปทำอะไรด้านล่างปุ่มมันอยู่ด้านบน
โอ้ โอ้
ไต่น้ำขึ้นมาไต่น้ำขึ้นมา สุดยอด อ่าผมลอง
ใครดู อี พี ที่แล้วจะรู้เลยว่ามันเป็นยังไง
ล่วงทุก อี พี จะล่วงทุก อี พี ไม่ได้ นะเราดูจากด้านบนนะครับผมเออ ด้านล่างมีอะไรมีบล็อกเปล่าๆเหรอ
โอ้
ตกลงไปแบบบึ้มลงไปเลยอ่ะ
เช็คตรงทรายตรงน้ำให้ถึงจะเสี่ยงเถอะ
มันอยู่ตรงต้นไม้เปล่า บนต้นไม้อะไรเงี้ยเช็คยัง ต้นฟักทองไม่มีนะฮะ อึ๊บมีไหมไม่มีมันไม่มีทางโดดให้เราขึ้นต้นไม้นะครับผมนะต้นบนต้นไม้ไม่น่ามีนะ ผมว่าบนต้นไม้ไม่น่ามีนะครับผม เนี่ยมันไม่มีทางโดดให้เราขึ้นเลยนะ
โอ้โอ้
เอ๊ะ
เจอแล้วเหรอ
นี่ไง
เฮ้ย
ตรงต้นไม้จริงด้วย
ฮะ
นี่
ผมเจอแล้ว
ไหน
เราต้องดำน้ำลงไป
<laughs> ลองลงไปดิ
ใครจะเสี่ยง
ลองลงไปดิ
ไปผมเอง
เจอเจอแล้วเหรอ
โอ้ นี่นี่นี่มาดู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 ผมมาดูตรงผม
ใช่เหรอ เฮ้ย
นี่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 ปุ่มนี้นี่
เอ๊ะ อ่ะเรากดดิเรากด
อ่าแป๊บนึงนึง
ปุ่มล็อกปุ่มล็อกปุ่มหลอกใครเปล่า
อยู่ไหนวะตาถั่ว อ๋อนี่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 
พี่เจอสองปุ่มนะขึ้นมาก่อนไหมขึ้นมาก่อนไหม
เออหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ลองกดปุ่มนี้กัน
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เออปุ่มหลอก
ขึ้นมาก่อนดิ
อ่าโอเคโอเคโอเค
เนี่ยตรงเนี้ย ตอนนี้พี่พี่พี่เจออ่ะเนี่ยอีกปุ่มนึงเนี่ย เนี่ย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 
เอาดิ ไปไปไป go go กดดิ
ไหนดูตรงนี้ดิเออด่านที่สามสิบห้าแล้วนะครับผมเมื่อกี้น่าจะเป็นปุ่มหลอกควายตึงๆนะ
โดนหลอก
โดนหลอกอีกแล้วคลิปที่แล้วก็โดนหลอก โดนหลอกในน้ำโอ้ เออ ตกตกโอเคดอกดูจากข้างๆก่อนนะครับผม
เออ
รู้แล้วก็ขึ้นจากด้านบนได้นะฮะขึ้นบน เราขึ้นบนในนี่ได้ หึ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนะ
ฮะ
มันมันมันจะง่ายเกินไปไหมมันตั้งเด่นเกินไปอ่ะผมว่านะ พี่เจอแล้วอะ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง แต่บนเนี่ยต้นไม้เนี่ย
เออ
ขึ้นไป ปากโดนๆเลยปากเด่นๆเลยตามตามที่เนี่ย นี่ไงต้นไม้นี่ไง นี่ พี่ขึ้นมาพี่เจอ command block เลย เนี่ย กดเลยใช่ไหม เนี่ย เออด่านที่สามสิบหกครับผมด่านที่สามสิบหกด่านนี้โอ้โหกว้างอยู่นะ
อือฮึ เจอถ้ำเจอถ้ำ
ทำไมมันเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆวะ อ่าผมเช็คข้างๆให้นะฮะ ว่าถ้ามันข้างๆอ่ะมันน่าจะมีแต่ว่าอาจจะน้อย คนแบบ อาจจะแปะไว้น้อยนะ ไม่ข้างๆก็อยู่ในถ้ำในถ้ำถ้าไม่มีก็อยู่ด้านนอก ไอตาถั่วนี่มันหาไม่เจอหรอกในถ้ำเนี่ย
ผมผมไม่ตาถั่ว
ของแค่ตาตีบ มีนะครับ มันมีว่ะ
อ้าวแล้วทำไม อ้าวเดินไปไม่ได้บล็อกล่องหนเนาะ
อ่ะ เจอแล้ว ตาถั่วจริงๆด้วย
โอ้ใช่เหรอ
ใช่ นี่ไงอยู่มุมนี้เลยนี่ เช็คก็เช็คให้หมด
ตอนแรกผมหานะแม่งไม่มี
ปุ่มไปปุ่มหินปุ่มหิน ดีที่เปิดนี่ไว้อะเปิด Invitation ไว้ ด่านที่สามสิบเจ็ดแล้วนะครับผมอีกไม่กี่ด่านก็จะจบแล้วเนาะน่าจะมีสี่สิบด่านนะแบบนี้ ปึ๊บ ดูในถ้ำก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวผมหาในถ้ำให้ครับคุณไข่นะคุณไข่คุณหาไม่เจอนะฮะ
อืม
คุณ
โทรมาหาให้
ตาถั่วจริงๆเลย
คุณคอยดูคุณดูถูกผมคุณคอยดูเถอะ
ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มีนะฮะในถ้ำนี่ไม่มีแล้วนะฮะ ถ้าไม่เชื่อมาหาได้เลย เช็คตรงถ้ำก่อนเลยนะจ๊ะปึ๊บ กระโดดไงอะ เอฟ ห้า ปึ๊บ โอเคเจอแล้ว
โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
<laughs> นี่ด้านบนนี่ด้านบนมันมองยากนิดนึงมันมองยากนิดนึงเอ๊ะ โดดไงให้ตกวะนะ น่าน่าน่าเห็นป่ะนะปุ่มหินนะปุ่มหินนะ ปุ่มหินปุ่มหิน
ไหนครับ
น่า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 ในใน
อ๋อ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 
ได้ป่ะกดได้ป่ะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออด่านที่สามสิบแปดแล้วนะครับผมจะจบแล้วนะฮะ โอเค ดูตรงต้นไม้อ่าต้นไม้มีไหม ต้นไม้ไม่น่ามี เอฟ ห้า นี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับผมว่า เอฟ ห้า นี่ตัวดีเลยนะ <coughs> โอเคครับผม ยังไม่เจอนะฮะหาในน้ำไปนะจ๊ะ ปึ๊บดูในถ้ำครับผมในถ้ำ ไม่ใช่ไม่มีนะฮะในถ้ำตรงนี้ ในตรงนี้ไม่มีเออใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมครับใช่ไหม โอเคไม่ใช่นะฮะในตรงนี้ไม่มีแล้วนะฮะโอเคผมว่าน่าอยู่ด้านนอกอยู่นอกแล้วแหละ อยู่ในน้ำนั่นแหละจมน้ำตายแล้วมั้งนี่ไข่นี่ วึบ เฮ้ยอยู่ตรงนี้เปล่า เนี่ยเนี่ยเป็นทางเข้าไปอ่ะลองดำเข้าไป บายเข้าไปดูไป วึบ เอ้ย ไม่มีนะตรงนี้ไม่มีนะครับผมเออ คุณไข่เขาเงียบไปแล้วนะฮะ เฮ้ยเจอไหมเจอไหมไข่ เฮ้ยเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วนี่กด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  คุณไข่ไม่บักเหรอครับคุณไข่ เออด่านที่สามสิบเก้านะครับผมคุณไข่น่าจะไม่บักไปที่เรียบร้อยแล้วนะคุณไข่ โอเคน่าจะเป็นด่านรองสุดท้ายแล้วนะผมว่า ลองขึ้นกระโดดดูดิ น่าจะใช่นะ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผม ปึ๊บ เออปึ๊บ ปึ๊บ ลองใต้น้ำครับผมดูใต้น้ำนะฮะ นี่ คุณไข่น่าจะไมบักไปแล้วนะครับผม ไมไมไมดิสน่าจะบักไปแล้วโอเค โอเคครับกดเลยนะครับผมโอเค จบไหม จบไหมโอเคนะครับผมก็จบแบบนี้เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
Summer.